วันศุกร์ที่ ห้า มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ เราก้าวเดินกันต่อไปนะครับ ฟังพระวจนะของพระเจ้าในบูชาขอบคุณ ในเช้าวันนี้ ซึ่งพระศาสนจักรได้เลือก เฉพาะ แล้วก็พระวจนะของพระเจ้าในระหว่างมหาพรตนั้น ยิ่งวันก็ยิ่งเข้มข้นมากยิ่งขึ้น เกี่ยวกับพันธกิจของพระเมสสิยา หรือพระเยซูคริสต์ที่ลงมาไถ่บาป วันนี้ในบทอ่านที่หนึ่งเราฟังจากเจเนซิสที่เรา หรือปฐมกาลที่เราคุ้นเคย กันมากคือเรื่องราวของโจเซฟ นะครับ โจเซฟเป็นลูกของเจคอบ เจคอบหรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าอิสราเอลนะครับ ที่มีลูกสิบสองคน วันนี้เราจะคุ้นกับเรื่องราวเพราะว่า ปฐมกาลบทที่สามสิบเจ็ดและสามสิบแปดนี่ค่อนข้างจะยาวมาก เราเห็นว่าในหนังสือเจเนซิสนี่หนึ่งส่วนสี่เลยนะครับ ของปฐมกาลเนี่ยได้เล่าเรื่องของโจเซฟ เพราะว่าโจเซฟเนี่ยจะเป็นรูปแบบที่ละม้าย กับพระเยซูคริสต์มากที่สุด แล้วก็ชีวิตในแผนการ ไถ่บาปของมวลมนุษย์นั้น ก็ชีวิตพระเยซูคริสต์นั้น ก็ตรง แบบที่โจเซฟได้ถูกขายไปในอียิปต์ สาเหตุที่โจเซฟถูกขายไป อันนี้ขอทบทวนพระคัมภีร์ก็แล้วกันนะครับ จากปฐมกาล ก็เพราะว่าเป็นลูกของเจคอบอิสราเอลที่มีพี่น้อง สิบสอง คนหรือ สิบสอง เผ่า สิบสอง ตระกูล แล้วก็โจเซฟนี่เป็นคนหนึ่งที่บิดารักมากเป็นพิเศษ จึงดูแล แล้วก็ใส่ใจต่อโจเซฟ เพราะว่าเขามีพรสวรรค์ต่างๆมากมายในชีวิต และสิ่งหนึ่งที่ทำให้โจเซฟนั้นต้องได้รับ ความทุกข์และตกระกำตกระกำลำบากมาก ก็เพราะว่านี่แหละ ตัวเองเพราะความสามารถพิเศษพรสวรรค์พิเศษเนี่ยคือเขา ทำนายฝันได้ เราดูภาพนะครับว่าโจเซฟนั้นครอบครัวของเจคอบนั้นวันวันหนึ่ง เขาต้องออกไป ที่จะ เรียกว่าดูแลเลี้ยงแกะปลูกเพาะปลูกอะไรต่างๆในไร่นาแล้วก็ต้องออกจากบ้านไปไประยะทางที่ไกลมากทีเดียวนะครับ แล้วก็โจเซฟก็อยู่กับบิดา แต่ก่อนที่จะไปดูแลอะไรฝูงสัตว์เนี่ย ก็มีวันหนึ่งพี่น้องก็รวมกันที่บ้าน โจเซฟก็เล่าถึงความฝันให้ฟัง ว่าฝันว่าจะมี ข้าวเนี่ยต้นข้าวสิบสองกองเนี่ยมาวางไว้แล้วก็โน้มมา ตรงกลางที่ว่าโน้มมาก็เลยบิดาให้ตีความฝันว่าคืออะไรโจเซฟก็พูดแบบซื่อสัตย์พูดแบบตรงว่าในที่สุดแล้วเนี่ยบรรดาพี่น้องทุกคนเนี่ยก็เหมือนกับมาให้ความเคารพกราบไหว้ตัวเองอันนี้ถ้าเป็นเราเราเราต้องวาดภาพนะครับถ้าเราเป็นคนหนึ่ง ในพี่น้องอยู่ตรงนั้น เราก็จะเกิดความโกรธความแค้น ความที่เรียกว่า เอ่อเรียกว่าหมั่นไส้ อันนี้เป็นเรื่องที่พระเจ้าเข้ามาแทรกตลอดเวลาพระเจ้าเข้ามาแทรกคืออย่างนี้ครับ หมายถึงพระเจ้าเนี่ยมักจะใช้เหตุการณ์ในชีวิตประจำวันปกติเนี่ย พระเจ้าจะ แสดงพระฤทธานุภาพของพระองค์ในสิ่งเหนือธรรมชาติจากสิ่งที่ธรรมชาติเนี่ยจาก natural law จากกฎธรรมชาติชีวิตปัจจุบันที่เราดำเนินอยู่ และทุกอย่างเนี่ยจะเป็นเหมือนพยานสอดส่องของพระเจ้า พระเจ้าจะไม่ไม่ได้เป็นนักมายากลที่นึกจะทำอะไร ก็ทำแต่พระเจ้าเข้ามาแทรกในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ในชีวิตจริง ในเหตุการณ์ประจำวันของเราแต่ละวันอันนี้เราต้องคิดเรื่องนี้นะครับแล้วเหตุการณ์พวกนี้เรามักจะมองไม่เห็น ยกเว้น บางคนเนี่ยที่จะนั่งคิดรำพึงจริงๆถึงชีวิตแล้วก็มองย้อนหลัง ว่าเอ๊ะทำไมเราผ่านเหตุการณ์นั้นทำไม สิ่งเหล่านี้แลดูสิ่งเลวร้ายเกิดกับชีวิตของเรา อันนี้แหละนะครับก็คือสิ่งที่พระเจ้า พระเจ้ามีพระประสงค์แล้วก็มีเป้าหมายแน่นอน บางครั้งสิ่งที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิตนั้น ไม่ได้เป็นสิ่งที่ มันเกิดโดยบังเอิญแหละแต่พระเจ้ามักจะมีพระประสงค์แล้วก็มีแผนการที่จะทำให้ชีวิตเรา ก้าวต่อไปแล้วเราต้องต้องเข้าใจในเรื่องนี้นะครับว่าว่าพระเจ้ามีพระประสงค์และเป็นพระญาณสอดส่องของพระเจ้า ที่จะทำให้เรามองเห็นและก้าวเดินต่อไป มันแลดูว่าชีวิตมันล้มเหลวบางครั้งแต่ที่ไหนได้เมื่อเรามองย้อนกลับมันอาจจะเป็นจุดหักเหสำหรับชีวิตของบางคนฉะนั้นเรื่องของโจเซฟเนี่ยถูกพี่น้องนี่ โกรธเกลียดหมั่นไส้แล้วก็ในพี่น้องนี่ทะเลาะ ก็คือทุกคนเนี่ยเหมือนกับว่าเขาออกไปทำงานแต่ว่าโจเซฟนั้นเป็นผู้ที่บิดาดูแลแล้วก็รัก อยู่กับบ้าน บิดานี้จึงทำ ทอถักทอเสื้อแล้วก็มอบให้ ให้เป็นพิเศษฉะนั้นยิ่งเกิดความอิจฉาเกิดความแค้นเกิดความโกรธในในบรรดาพี่น้องนะครับเรื่องราวของโจเซฟเราก็เข้าใจว่าเป็นแบบนี้แต่จุดเด่นของโจเซฟก็คือมีความซื่อตรง ซื่อสัตย์แล้วก็ไม่ได้คิดไม่เคยคิดร้ายใดๆทั้งสิ้น ต่อทั้งพี่ของตัวเองสิ่งใดตรงสิ่งใด สิ่งใดถูกต้องอะไรที่ได้รับอะไรมาอะไรก็พูดอย่างนั้น ด้วยเหตุนี้แหละพระเจ้าได้เตรียมแผนการไว้มากมายเคยได้ยินเรื่องราวเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ว่ามีบิดาคนหนึ่ง บิดาคนหนึ่งนะครับก็เคยว่า รักลูกมากมีลูกอยู่สามคนแล้วก็ชรามากแล้วจึงอยากจะแบ่ง เอ่อเรียกว่า เอ่อมรดกอยากจะแบ่งบริษัทที่ดำเนินการธุรกิจว่างั้นเถอะมอบให้กับลูกทั้งสามคนแต่ก็อยากจะ ต้องการลูกคนใดที่มีความฉลาดและไม่พอนะครับต้องมีความภักดีมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงด้วยเพราะว่ามันเป็นกุญแจ สำคัญในการใช้ชีวิต งั้นพ่อจึงพูดแบบนี้บิดาเขาก็ให้ ให้ถั่ว ไปสามถุง บอกว่าพ่อก็ไม่มีอะไรให้ ก็ถั่วสามถุงนี่แหละเอาไปทำอะไรก็ได้ให้มัน เกิดผลงอกงามขึ้นมาอะไรนะครับคนที่หนึ่งเขาก็รับถุงถั่วไปหนึ่งถุง แล้วเขาก็ไป กลับมา คือถ้าเกิดพิสูจน์ได้ว่าตัวเองสามารถมีความสามารถเนี่ย ก็บิดาจะยกกิจการธุรกิจให้ทั้งหมดเลยเขาก็รีบเอาไปก็ไม่รู้เขาไปทำอะไรนะครับแต่เขากลับมาเขาบอกว่านี่พ่อ เอ่อผมไปทำธุรกิจมาอะไรได้ผลมากมายจากจากเมล็ดถั่วที่พ่อให้มาหนึ่งถุงเนี่ยเกิดผลอีกสิบเท่ายี่สิบเท่าโอ้โหงอกงามเจริญเติบโตเนี่ยไป ลงทุนลงแรงปลูกไร่ทำอะไรเกิดผลิตผลมากมายอ๋อ พ่อก็รับไว้คนที่สองก็บอกแบบเดียวกันอีกก็เอาถั่วนี่ไปปลูกแล้วก็ไป ลงแรง ไปทำกิจการเยอะแยะแล้วก็ทำเป็นถั่วขายแล้วเกิด เป็นเอามาทำแปรรูปเกิดนวัตกรรมใหม่อะไรก็มาพูดคุยให้บิดาฟังบิดาก็ทึ่ง บอกเก่งจริงๆลูกสองคนนี้พอคนที่สามเนี่ย เป็นลูกคนเล็กก็แค่ว่าอืมก็จะเอาไปทำอะไรก็เขาก็กลับมาหาพ่อแล้วก็นำนำสิ่งนี้นำถุงถั่วมาคืนแล้วบอกว่าผมผมไม่สามารถ ก็คืนคุณพ่อไปเพราะว่าพยายามอยากจะทำตั้งใจจะทำ แล้วอยู่อยู่ไปอยู่มา บิดาคนนี้พ่อคนนี้ก็เลยงั้นงั้นยก ยกสมบัติทั้งหมด ให้กับลูกคนสุดท้องอันนี้พี่สองคนก็แค้นมาก ก็ไม่เข้าใจทำไมพ่อขาดความยุติธรรม เราฟังเรื่องราวแล้วเออทำไมเป็นแบบนี้แต่บิดาเขาให้เหตุผลว่า ลูกสองคนคนแรกนั้นคนโตกับคนต่อมานี่ ไม่ได้ซื่อตรงไม่ได้จริงใจต่อบิดาไม่ได้แสดงออกในความซื่อสัตย์ซื่อตรง ต่อบิดาก็บอกเพราะอะไรอ่ะ ทำไมทำไมไม่ซื่อสัตย์ได้ไงก็บิดาก็บอกว่า ก็ก่อนที่จะมอบถุงถั่วให้เนี่ยไอ้ถั่วทุกเมล็ดเนี่ยเมล็ดถั่ว ทุกเมล็ดเนี่ยพ่อเอาไปคั่วบนเตาไฟหมดแล้วให้ไปปลูกยังไงมันก็ไม่ขึ้น ให้ไปทำอะไรมันก็ไม่เกิดผลิตผลหรอกเพราะว่านำไปคั่วไปแล้ว บนบนความร้อนแต่คนที่สามนี่ก็กลับมาพูดแบบซื่อตรงว่าผมเอาไปทำแล้วมันมันมันไม่ได้ แล้วก็เพราะว่านี่แหละเพราะว่า ถั่วเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องว่ามันคั่วไปแล้วไงมันโดนความร้อนมันถูกเผาไปแล้วอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับนี่เลยเล่าเป็นตัวอย่างให้ฟังเรื่องราวของโจเซฟก็แบบเดียวกัน เขาถูกขายไปในอียิปต์ด้วยแค่ยี่สิบเหรียญ ขายให้ กลุ่ม กระบวนคาราวานที่ผ่านมาเพราะว่า พี่น้องนี่เขาหมั่นไส้ตอนแรกจะฆ่าด้วยซ้ำไป จะฆ่าโจเซฟด้วยซ้ำไปแต่รูเบนที่เป็นพี่คนโตนั้นบอกว่าเขาเป็นสายเลือดของเราอย่าให้เลือดเขาตกบนผืนแผ่นดินเลยมันจะรับโทษรับกรรมจะเป็นกรรมต่อเนื่องกันมาเนี่ย ก็เลยบอกให้โยนลงไปในบ่อที่นั่นก็มีบ่อที่เลี้ยงสัตว์แล้วแต่ว่าบ่อนั้นแห้งไม่มีน้ำฉะนั้นเวลาคาราวานของอิสมาเอไลท์เนี่ยชาวอิสมาเอลเดินมาก็ขายไปอยู่ในอียิปต์แผนการพระเจ้านี้ล้ำลึก จนในที่สุดแล้วเนี่ยโจเซฟเนี่ยได้เป็นเราก็ทราบแล้วนะครับเป็นถึงขั้น รัฐมนตรีเป็นถึงนายกรัฐมนตรีเลยนะครับในแผ่นดินอียิปต์แล้วก็ในที่สุดก็เกิดข้าวยากหมากแพงในอิสราเอลก็ทุกคนพี่น้องก็มากราบมาไหว้ทั้งทั้งที่ไม่รู้ว่าเป็นโจเซฟเรารู้เรื่องนี้แล้ว เนี่ยแบบเดียวกันกับแบบของพระเยซูคริสต์ ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้พระองค์ได้เสด็จลงมามาอยู่กับประชาชนชาวอิสราเอลที่ชาวยิว แต่พี่น้องที่เป็นชาวยิวนี่ปฏิเสธ ไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับพระเยซูคริสต์ที่ลงมาช่วยที่ลงมาไถ่ที่ลงมาทำให้ประชาชนนั้นรอดพ้น จากการเป็นทาสและความเป็นบาปเขาไม่เชื่อไม่ยอมรับ ผลที่สุดแล้วก็นี่แหละพระเยซูก็ถูกขายไปเหมือนกันจากศิษย์ที่อยู่ใกล้ชิดที่สุดนั่นคือจูดาสจึงเป็น ข้อคิดที่มีความเข้มข้นมากนะครับในช่วงนี้ว่ารูปแบบของพระเยซูคริสต์ในฐานะที่เป็นพระเมสสิยาหรือว่าพระผู้ไถ่นั้นลงมาไถ่บาปมวลมนุษย์เนี่ย แล้วเป็นอย่างไรนะครับฉะนั้นพระเยซูคริสต์ก็เล่าเรื่องอุปมา ให้ฟังให้พี่น้องชาวยิวฟังว่าพระเจ้ารักมวลมนุษย์แค่ไหนโดยมีชาวยิวนี่เป็น เป็นเหมือนกับว่ารูปแบบที่ให้ดูถึงชีวิตของมนุษยชาติ ฉะนั้นเขาปฏิเสธเขาต่อต้านเขาอะไรทำอะไรทุกอย่าง พระเยซูคริสต์เล่าให้ฟังไงว่าพระเจ้ารักมาเหมือนกับเป็นสวนองุ่นที่เราจำเรื่องราวได้นะครับว่าสร้างหอคอยสร้างอะไรดูแลให้ แต่ที่ไหนได้เจ้าของสวนนี่ส่งคนมาเก็บเกี่ยวมาเก็บค่าเช่าเขาฆ่าตายหมดกล่าวคือในชีวิตจริงพระศาสนาจักรณวันนี้เนี่ย ก็ยังมีบรรดาประกาศกบรรดานักเทศบรรดาผู้ที่ไปสอนคำสอนบรรดาผู้ที่ทำงานในกิจเมตตาออกไปอยู่ในที่ลำบากเป็นในอาณาจักรพระเจ้า หลายคนถูกฆ่าตายในวันนี้ก็ถูกฆ่าตายนะครับ ด้วยเหตุนี้แหละในที่สุดพระเจ้าส่ง บุตรของตัวเองสุดที่รักคิดว่าเขาจะเกรงใจ แต่ที่ไหนได้เราก็นี่แหละดีและเป็นทายาทนั้นฆ่าตายก็นี่แหละเทียบให้ชีวิตของพระเยซูคริสต์นั้น ถูกฆ่าตาย เป็นในในเป็นเรื่องราวที่เป็นคำเปรียบเทียบถึงแผนการไถ่บาปมวลมนุษย์ที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ วันนี้ ขอคำภาวนาเราภาวนาร่วมกันนะครับเราเป็นลูกพระศาสนาจักรลูกพระเจ้าภาวนาให้พระสันตะปาฟรานซิส สันตบิดรของเรานะครับที่ วันที่ห้า หก เจ็ด แปด สี่วันเยือนประเทศอิรัก เหตุผลสำคัญเราก็ทราบอยู่แล้วว่าอิรักนั้นเป็นดินแดนของบิดาแห่งความเชื่อก็คืออับราฮัมนะครับ แล้วก็พระองค์นั้นมีพันธกิจมากมาย พ่อจะเริ่มหาข้อมูลที่เก็บเรื่องราวแล้วก็สิ่งที่พระสันตะปาจะตรัส ที่จะสอนประชาชนที่ถูกทอดทิ้งที่อิรักมาเล่าสู่กันฟังในวันต่อวันเลยนะครับถ้าถ้ามีโอกาสที่จะรีบได้รับเอกสารมาเมื่อไหร่ แล้วก็ข่าวข่าวคราวเรื่องภาษาป่าเมื่อไหร่ก็จะนำมาเล่าให้ฟังแต่ว่าช่วงนี้เรา ภาวนาร่วมพันธกิจของพระองค์นะครับนี่เป็นการเดินทางครั้งที่สามสิบสามที่ออกจากประเทศอิตาลีนะครับมาครั้งสุดท้ายก็คือราชอาณาจักรไทยและประเทศญี่ปุ่นเป็นการเดินทางออกจากประเทศอิตาลีครั้งที่สามสิบสองครั้งนี้เป็นครั้งที่สามสิบสามซึ่งมีความเสี่ยงสูงมากแต่พระสันตะปานั้น ใจเด็ดเดี่ยวนำข่าวดีของพระเจ้านำความหวังของพระเจ้าไปสู่ทุกคน นี่เป็นพันธกิจที่พระองค์นั้นได้ทำในระหว่างที่เกิดโรคระบาด โควิด สิบเก้า หลายคนก็คัดค้านในการเดินทาง ครั้งนี้แต่พระองค์มั่นใจในพระญาณสอดส่องพระเมตตาของพระเจ้านั้นไปสู่ทุกทุกคนไม่ว่าใครนะครับจะพบผู้นำมุสลิมที่ส่วนใหญ่เป็น นิกายเชียนะครับที่ประเทศอิรักแล้วก็ผู้นำของยิวผู้นำคริสต์นิกายต่างๆโดยเฉพาะจารีต ตะวันออกนะครับขอย้ำนะครับอิรัก ซีเรียประเทศพวกนี้เป็นประเทศที่เป็นคริสตชนเริ่มต้นเริ่มแรกนะครับวันนี้เราติดตามการเดินทางพร้อมกับพระสันตะปาซึ่งเป็นพันธกิจของพระอาณาจักรทุกเหตุการณ์พระเจ้าอยู่อยู่กับเราอยู่เหนือธรรมชาติในชีวิตประจำวันของเรา ฉะนั้นเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่เราจะไตร่ตรองร่วมกันในชีวิตวันนี้พ่อภาวนาเป็นพิเศษวันศุกร์ต้นเดือน สำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้โดยเฉพาะคุณโจเซฟอภิศักดิ์นะครับแพร่จันยานะครับเป็นผู้ใหญ่ที่ผมนับถือคนหนึ่งแล้วยังมีบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้หลายคน และก็ผู้ที่ขอคำภาวนาในวันนี้ผู้ที่กำลัง ถูกความทุกข์ความยากลำบากในชีวิตท้าทายชีวิตอยากจะถอยบุคคลที่ไม่เข้าใจทำไมเราทำดีแทบตายแต่เหมือนกับถูกขายไป ถูกพี่น้องทรยศ แล้วก็สิ่งต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นในครอบครัวในชีวิตประจำวันของเรา ทุกอย่างขอพระเจ้าได้เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าประทานพระพรสำหรับทุกคนบุคคลที่ขอคำภาวนาในวันนี้และผู้ที่ร่วมจิตใจในบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าประทานพระพร